อะไรคะ อะไรคะ อะไรโว้ย
เฮ็ดอีหยังลูก
เสียปาก เอามามัม เอาแขนจับเอาเอง เร็ว ฝึกจับลูก ฝึกจับค่ะ ฝึกจับ เออ อย่างนี้แหละ ฝึกจับอย่างนี้ค่ะ
คักเนาะ เพิ่นได้อยู่นำพ่อเพิ่น <coughs> นาลิ
วันนี้อยู่กับคุณพ่อค่ะวันนี้
นาลิ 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 นมนั่นน่ะลูก
เพิ่งไปเอามาจากบ้านป้าแจ๋วพี่น้อง
นาลิ นาลิ
มันเป็นไงวันนี้อ้วน 14 เหรอ
มันเป็นงานวันที่ 14
14 แค่วันเดียวใช่ไหม
ฮะ
14 แล้วก็วันไหนอีก
14 วันเดียวแล้วก็ 19 กลางวัน
ว้าว ดีจังเลยได้อยู่กับนาริตะจัง
ดีจังเลย ดีจังเลย อะ ดีจังเลย อะ ดีจังเลย
อะไรคะ
เช็ดปากให้หน่อยค่ะป๊าป๊า
โอเค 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 กินหรือไม่กินสรุป เอามือจับเอาเองลูก เออ จับอย่างนี้เลยค่ะ เยี่ยม อย่าปล่อย
<laughs> อยากเล่น
โอเค หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม ห้ามปล่อยนะ ห้ามปล่อยเด้อ ตอนนี้กำลังจับขวดนมไปแล้วพี่น้อง บ่เกิน 2 อาทิตย์น่าจะถือขวดนมกินเองแล้ว โอเค โอเค บ่น้ำดอก กินไปรวด กินไปรวด บ่น้ำดอก โอเคบ่ เอา ดูด ดูด ดูด
เสียงตาหน่อย เสียงตาหน่อย ใส่จักบาท
กำลังอยากได้ของเป็นแล้ว คันแขวคนเป็นแล้ว คันแขวแม่กัดทันแม่บ่ลูก แหนทันแม่บ่ลูก ใช่ไหมคะ โอ้ยเฮีย สิกินหรือสิเรียนจะเอาออกเด้อ บาดจะหน่อยนี่ นมนี่
เฮียบ่ละพ่ออยู่ข้างนั่นน่ะ
เอา
บ่กินแล้ว อยากเล่นแล้ว เอาออกเลย มันเหี่ย บ่กิน มันเล่น มา เอามา
เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่
อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ ลุกขึ้น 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 สาวขาบาน สาวส่งขาบาน สาวส่งขาบาน
ตุ๊กตาหนูอยู่ไหน อันนี้ของหนู หนูก็นอนหรือเปล่าเนี่ย สีตาเนี่ย
หนูนอนอีกแล้วนะ
หนูนั่งอยู่ในนี้
เมื่อกี้นี่ว่าสิอัน
พูด
เมื่อกี้นี่หลับอะเด้
เอามือเข้าไปเลยลูก
ปวดขี้บัดนี้เพิ่นตื่น เพิ่นขี้แตก
กำลังอยากจับของ อยากได้ของ อันนี้น้ำอะไรอะ น้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่า น้ำต้มสุก
อีก 9 วันก็วัน 19 ก็ 6 เดือนเหรอ ก็กินอาหารเหลวแล้วใช่ไหม
ได้
รอชมคลิปนาริตะ แต่พูดถึงว่าเขาก็เริ่มกินเราดีมันอีก 9 มื้อนึง ค่อยๆ แตะเอา ใช่ไหมคะลูก แต่พรุ่งนี้เรากินอาหารเหลวกันไหมลูกพรุ่งนี้ อมิตาพุทธ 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 อ่ะ เอามือขึ้นใส่หัวสิคะ ทำไงคะ เอามือขึ้น เย่ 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 สาธุก่อน สาธุ สาธุจ้า
เฮ็ดหน้าอีหยังลูกมันจ้ะ
ฮะ
เฮ็ดหน้านั่นน่ะลูก
สิหลับแล้ว อารมณ์บ่ดีแล้ว
สิหลับ อ่ะ ยืนขึ้นกันนะ มันคือเป็นนางอยู่ๆ นะสั่น
นั่งอยู่สั่น
นั่นไง
ก้มแล้วนี่ ถ้าก้มคือง่วงนอน
หนู
โอเคค่ะ กอด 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 โอ้ย ง่วงนอนแล้วลูก ง่วงนอนแล้ว
เอานอนมา มาแม่ เอานอนมา
อึ๊บ เดี๋ยวสิ โอ้ กอดกันก่อน กอดกันก่อน โอ้ โอ้ หนักเลยพี่น้องนี่ แขนอันตันแล้ว โบราณเขาบอกว่าห้ามพูดคำว่าหนักพะนะ เอาสิว่าเบาติ โอ้ คือเบาแท้ เบาแท้ บอกคำว่าหนักก็ว่าได้ ก็หนักแล้ว ก็หนูหนักจริงๆ ก็หนูหนักจริงๆ ใช่ไหมคะ หันหน้าทางนู้นเลยค่ะ
นาลิ นาลิ นาลิจ๋า จ๋า นาลิจ๋า นาลิจ๋า นาลิจ๋า
ซื้อยัง ให้ย่าสมัครมาได้หมอ
ฮะ
ซื้อยังกินมาได้
เอา ยำเดได้อยู่บ่ ปลาแซลมอน
จักเหลียวเธอว่ากันไหมคะ
อยากกินยำปลาแซลมอนแซ่บ
ๆ ยำปลาแซลมอน เอายืนโชว์ชุดสวยสิคะ
ว่าสิอาบน้ำให้ยังหอมๆ อยู่
หอมอยู่ เดินไปเลยนะ เดินไปหาแม่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยจ้ะ
จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋
โดดคือพีจีได้ลูก หนึ่ง สาม เด้งดึด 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 เด้งดึด
แข้วสิขึ้นบ่ลูก คือเฮ็ดจั่งซั้น
เด้งดึด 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 เด้งดึด
เด้งดึด
อ่ะ เด้งดึด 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 เด้งดึด
อันนี้หนูอยู่กับพ่อกับแม่ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ อ่ะ ใช่ไหมคะ อ่ะ ใช่ไหมคะ อ่ะ ใช่ไหมคะ คนเก่ง คนเก่งของมามี ว้าย บุญ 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 อ่ะ บุญ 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 อ่ะ บุญ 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 อ่ะ บุญ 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 สาวส่งขาบาน สาวส่งขาบาน
อยู่ใส่ อีลาจะไปใส่ลูกอีลาจะไปไหนคะ อีลาจะไปไหนคะ กุ้มเบิ้งอย่าง เบิ้งพุ่นน่ะกล้องญี่ปุ่นน่ะลูกกล้องญี่ปุ่นน่ะทันก้มมาสีม่วงนั่นแล้ว
หนู จั่ว อุ้ยอยู่สูงจังเลยอยู่สูงจังเลย
อย่าจกตาพ่อลูกไม่เอา อย่าจกตาจกดัง
ยุ้มหัวเลย
เออ
ยุ้มหัวเลย
ว้ายว้ายว้าย นอนบ่ ง่วงนอนบ่ ฟอนด้วย กูนะขวดนมบ่
อืม
ขวดนมพี่น้อง
พี่เลี้ยง
นาริตาใหญ่นาริตาน้อย
<laughs>
พี่สาวนาริตะ
ชั่วชั่วอาจจะ
สาวง่วงนอน อันนี้อะไรเจ็บปาก ทำไมขาใหญ่จังเลยดูขาสิพ่อดูขาหน่อย อู้อันนี้ขาใคร
ดึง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  ดึงดะดึงดะดึงดึงดึงดะดึงดะดึงดึง หืมหืม
นอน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 
อยากนอนแห้ง
ง่วงแล้วพ่อก็ง่วง
ง่วงเหรอคะ กินกาแฟไหม กินกาแฟนาริตะไหมคะ เด็กอะไรเนี่ย นั่น
โอเคโอเคไปนอนละ
นอนแห้งอยากนอนแห้ง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วๆ
นอนแล้วค่ะ ไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามน้องนาริตะด้วยนะคะ
ดูดมือตุบๆแล้วค่ะ
FC แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมัวมัวมัวเอามัวมัวก่อนมัวมัวก่อน
มัวสาธุก่อนทูจาก่อนเร็ว อ่ะหนึ่งสองสามทูจาทูจาก่อนทูจา
อ่ะ เธอจ้า
ทูจา เร็วเร็วเร็ว
ทูจ้า
ทูจาก่อน ทูจา บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย